คำเตือน ช่องเราเป็นเพียงแนวทางในการตัดสินใจ ในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ก็สวัสดีครับ ก่อนอื่นนะครับผมอย่าลืมนะครับผม กดไลค์นะครับผมกดแชร์นะครับผม แล้วอย่าลืมกดติดตามนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ จะได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะครับผม มาดูใบแรกก่อนนะครับผม ดับขาดล่างนะครับผมของอาจารย์อินทรเทวนครนะครับ งวดที่แล้วนะครับผมอาจารย์ให้ดับ0นะครับผม หวยออก46ผ่านนะครับ งวดนี้นะครับผมอาจารย์ให้ดับขาดล่าง9นะครับผม ดับขาดล่าง9นะครับ มาดูอีกใบนะครับผม ดับขาดล่างนะครับผมของคุนMooก้านธูปนะครับ งวดนี้นะครับผมคุนMooก้านธูปนะครับผมให้ดับขาดล่าง8นะครับ ดับ8ล่างนะครับงวดนี้ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับผม มาดูอีกใบนะครับ <coughs> ดับผีเสื้อนะครับผมเทวดาให้โชคนะครับผม งวดนี้นะครับผมให้ดับ2ตัวบนมานะครับผม90นะครับผม94นะครับผม97นะครับ03นะครับ05นะครับ08นะครับผม38นะครับ32นะครับ33 31นะครับผม86นะครับ53นะครับผม58นะครับผม16นะครับ19นะครับผม50นะครับ20นะครับผม83นะครับ49นะครับ45นะครับ42นะครับ27นะครับ29นะครับ75นะครับ74นะครับผม72นะครับ87นะครับแล้วก็64นะครับให้ดับ2ตัวบนงวดนี้นะครับผม มาดูดับ2ตัวล่างนะครับผมดับ2ตัวล่างให้มานะครับผม91นะครับผม95นะครับ90นะครับ19นะครับ13นะครับ71นะครับ31นะครับ35นะครับ37นะครับ20นะครับ75นะครับ88นะครับผม33นะครับ57นะครับผม55นะครับ68นะครับ64 24นะครับ 93นะครับผม62นะครับ02นะครับ00นะครับ28 80นะครับ79 73 40นะครับ03นะครับ77แล้วก็17นะครับให้ดับ2ตัวล่างงวดนี้นะครับผม เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับผม งวดนี้งวดที่90นะครับผมหลุดบนไป9ครั้งนะครับผมหลุดล่างไป4ครั้งนะครับ มาดูอีกใบนะครับผม ของอาจารย์เวียงพิงนะครับผมงวดนี้นะครับอาจารย์ให้ดับขาดล่าง4นะครับ ดับ4ล่างนะครับงวดนี้นะครับผมของอาจารย์เวียงพิงนะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางนะครับผม มาดูอีกใบนะครับผมดับล่างทุกหลักนะครับผมของแอด pimmy นะครับผมงวดที่แล้วนะครับผมให้ดับ9นะครับผมผ่านนะครับผมหวยออก4 6ล่างนะครับ มาดูงวดนี้นะครับผมอาจารย์ pimmy นะครับผมให้ดับขาดล่าง9นะครับ ไม่มี9มาล่างนะครับงวดนี้ มาดูอีกใบนะครับผมของอาจารย์อินทรนะครับผมเทวนคร VP นะครับ งวดนี้ให้ดับร้อยบนนะครับผม1และ5นะครับงวดที่แล้วให้ดับร้อยบน3และ7นะครับผมหวยออก6 6 1นะครับผมผ่านนะครับ งวดนี้ให้ดับ1และ5นะครับ หลักร้อยบนนะครับผมไม่มี1กับ5มาร้อยบนนะครับงวดนี้นะ มาดูอีกใบนะครับ ของ @นานานะครับผม งวดนี้นะครับผมให้ดับขาดล่างนะครับ0นะครับ ไม่มี0มาล่างนะครับผมของ @นานานะครับ มาดูอีกใบนะครับผมของอาจารย์ต่อกฤษณะนะครับผม งวดที่แล้วนะครับผมอาจารย์ต่อให้ดับขาดล่าง1นะครับผม ผ่านนะครับผมหวยออก4 6ล่างนะครับ งวดนี้นะครับผมอาจารย์ต่อกฤษณะให้ก็ให้ดับขาดล่าง1เหมือนกันนะครับผม ไม่มี1นะครับ มาล่างนะครับงวดนี้นะครับ สถิตินะครับย้อนหลังนะครับผมของอาจารย์นะครับผมผ่านนะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับผม มาดูอีกใบนะครับผมดับบนทุกหลักนะครับผมของ @pimmy นะครับผม งวดนี้นะครับผมให้ดับ9และ0นะครับ ดับบนนะครับผม9และ0นะครับ ไม่มี9กับ0นะครับผมมา3ตัวบนให้เห็นนะครับผม เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับ มาดูอีกใบครับผมของอาจารย์ธนกรนะครับผม ดับล่างนะครับผม31ชุดนะครับผม ไม่ต้องกลับนะครับผมงวดนี้เป็นงวดที่44นะครับผมยังไม่ผิดนะครับ งวดนี้ให้ดับขาล่างมานะครับผม80นะครับผม91นะครับ90นะครับผม96นะครับ08นะครับผม20นะครับผม22นะครับผม29นะครับ72นะครับผม92นะครับ95นะครับ27นะครับ21นะครับ73นะครับ23นะครับ71นะครับ94นะครับ74นะครับผม93นะครับผม78นะครับ24นะครับ25นะครับ75นะครับ79นะครับ97นะครับผม76 98 77นะครับ99นะครับผม28แล้วก็26นะครับดับ2ตัวล่างงวดนี้นะครับ มาดูอีกใบนะครับผม ดับ2ตัวล่างนะครับผม สถิติก็ยังไม่หลุดนะครับผมงวดแล้วก็ ดับผ่านนะครับผม งวดนี้ให้ดับ2ตัวล่างมานะครับผม62นะครับผม75นะครับ88นะครับ91นะครับผม04นะครับ17นะครับ20นะครับผม33นะครับ46นะครับแล้วก็59นะครับ ดับ2ตัวล่างนะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับผม มาดูอีกใบนะผมของอาจารย์สุภโชคนะครับผม งวดนี้นะครับผมให้ดับ2ตัวล่างมานะครับผมเป็นงวดที่3นะครับผมงวดนี้ให้ดับมานะครับผม22นะครับ23นะครับ24นะครับผม 25นะครับ28นะครับผม29นะครับ32นะครับผม33นะครับ35นะครับ39นะครับ42นะครับ44นะครับ45นะครับ48นะครับผม49นะครับ52นะครับผม53 54นะครับผม55นะครับผม57นะครับ58นะครับผม59 75นะครับ77นะครับผม78นะครับ79นะครับ82นะครับ84 85นะครับ87นะครับ88นะครับผม89นะครับผม92นะครับ93นะครับ94 95นะครับผม97 98แล้วก็99นะครับ ให้ดับ2ตัวล่างงวดนี้นะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับท่านผู้ชม ขอขอบคุณข้อมูลนะครับผมอาจารย์สุภโชคนะครับ21นะครับผม มาดูอีกใบครับผม ดับ2ตัวบนและดับ2ตัวล่างนะครับผมของอาจารย์หนุ่มนะครับ งวดนี้นะผมอาจารย์ให้ดับ2ตัวบนมานะครับผม74นะครับผม68นะครับผม72นะครับ46นะครับ67นะครับแล้วก็78นะครับผม96นะครับ65นะครับ79นะครับแล้วก็26นะครับผม วันนี้ให้ดับ2ตัวบนมานะครับ มาดูดับ2ตัวล่างนะครับผมวันนี้ให้ดับ2ตัวล่างมานะครับผม79นะครับ27นะครับผม48นะครับ62นะครับ84นะครับ60นะครับผม49นะครับ75นะครับ94นะครับผมแล้วก็88นะครับ ดับ2ตัวล่างนะครับงวดนี้นะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับท่านผู้ชม ก็ขอขอบคุณที่รับชมนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ